สวัสดีครับ เพื่อนๆทุกๆคน <coughs> ทำคลิปส่งก่อนพี่น้อง สวัสดีครับ ทักทายเพื่อนๆทางยูทูบเบอร์พี่น้อง บ่าวกวางกำลังจะเดินทางไปทำงาน กะมีแนวที่มาเว้าสู่ฟังพี่น้อง ตอนนี้บ่าวกวางกะฮอด 3,200 กิโลพี่น้อง เดินทางมาในการสะสมหลักกิโลเนาะพี่น้อง กะงุ่มๆซ่าๆอยู่ประมาณ 3-4 มื้อพี่น้อง หลังจากฮอด บ่แม่น 3-4 มื้อหรอก ประมาณ 4-5 มื้อพุ้นล่ะ ถ้าบ่าวกวางจำบ่ผิด กว่าที่เข้าไปสมัคร 3,000 ได้นี่พี่น้อง แต่ว่าเพื่อนท่านใดที่เปิดทางอะไรก็ยังได้ทราบอยู่ มันให้เฮาไปเฮ็ดหลายอย่างอยู่พี่น้อง ซึ่งก่อนหน้านี้บ่าวกวางยังบ่ได้ยืนยันตัวตนแบบสองชั้นนะ ก็ยืนยันเรียบร้อยแล้ว ก็มีอีกอันหนึ่งก็คือ ใส่รหัสอิหยังจักอย่างหนึ่ง ใส่ไปใส่มา ใส่หม่องนั้นหม่องนี้ ก็พยายามเบิ่งตามคลิปที่อาจารย์หลายๆท่านเนาะพี่น้องครับ ตามช่องทางต่างๆนะครับ เพิ่นมาให้ความรู้นะครับ จะเฮ็ดไปตามที่ระบบบอกมานะพี่น้อง ลางเทื่อก็ได้ ลางเทื่อก็บ่ได้ บ่ได้ก็แก้ไขประมาณนะครับ 3 มื้อ 4-5 มื้อ มื้อวานจั่งระบบจั่งส่ง เขาเรียกว่าอะไร ส่งการสมัครมาให้ประมาณนี้ ก็เลยเห็น เอ๊ะ หน้าตาสมัคร ไอ้ที่ว่าข้อ 1 ถึงข้อ 4 นะ ที่เป็นติ๊กเครื่องหมายสีเขียวเป็นถูกนะพี่น้อง ที่แรกมันติ๊กเครื่องหมายสีเขียวอยู่ประมาณสามช่องนะ มันมีอีกช่องหนึ่งของบ่าวกวางที่มันติ๊กบ่ได้ เป็นว่าเป็นสีเหลืองอยู่พี่น้อง เป็นเหลืองตกใจนะ ก็เลยพยายามแก้ไขนะครับผม ประมาณ 4-5 มื้อ นี่เว้าความเก่าความหลังให้ฟังนะครับ อาจจะเป็นประโยชน์กับสำหรับเพื่อนๆมือใหม่คืออย่างบ่าวกวาง ไปพ้อปัญหาลักษณะนี้ ถ้าเป็นช่องที่บ่เคยทำผิดมาก่อน ระหว่างที่สะสมหลักกิโลพี่น้อง ว่าง่าย ระหว่างที่เราแบบสะสมหลักกิโล เขาก็จะตรวจสอบแป๊บเดียวเด้พี่น้อง ตรวจสอบแป๊บเดียวหมายความว่า บางท่านนี่ก็ไม่ถึงวันประมาณนี้พี่น้อง เขาก็ส่งใบสมัครมาให้ ของบ่าวกวางนี่ 4 มื้อพี่น้อง 4-5 มื้อ ผมเลยมานั่งคิด ผมเลยมานั่งคิด เอ๊ะ ทำไมนานเลย หรือว่าเรากรอกอะไรไม่ผิด บัดนี้พอบ่าวกวางไปเบิ่งผู้มีประสบการณ์นะพี่น้อง อาจารย์นะครับ อาจารย์สอนตามช่องทางต่างๆ พี่น้อง เป็นไลฟ์สดของเพิ่นนะ เลยเข้าไปถามเพิ่น การตรวจสอบนี่มันขึ้นอยู่กับความ เขาเรียกว่าไง คือแบบช่องเฮานี่ก็คือทำถูกต้องไหม มีการรายงาน หรือว่าเคยมีความผิดอิหยังไอ้ก่อนบ่ ประมาณระหว่างที่เราเก็บหลักกิโลนะพี่น้อง มีการแจ้งเตือนหยังมาบ่นะ ถ้าไม่มีการแจ้งเตือนนะ ไม่ถึง 24 ชั่วโมง ส่วนใหญ่นะ ส่วนใหญ่นะครับผม เขาก็ยื่นใบสมัครมาให้แล้ว แต่ถ้าเกิดว่าช่องทางไหนที่เพิ่งเปิดสร้าง เพิ่งเขาเรียกว่าคือแบบสะสมหลักกิโลพี่น้องเนาะ สะสมชั่วโมงอยู่นะครับผม ถ้าเกิดมีความผิดอยู่ เคยมีความผิด ประมาณเนี่ย คือระบบแจ้งเตือนไปทางหลังบ้านแบบชัดเจนประมาณเนี่ยพี่น้องครับ ไปหม่องหลังบ้านไปทางเมลทางหยังประมาณเนี่ย อันนี้คือผิด ความผิดแท้คือแจ้งเตือนนั่นแหละครับผม มันคือเป็นการผิดว่าที่เราเก็บชั่วโมงแบบนั้นนี่ เมื่อเวลาเราสะสมครบตามจำนวน หรือว่าตามก่อนที่เราสมัครนะ นั่นแหละครับ ระบบก็จะตรวจสอบโดน แม่นเลยครับ เพราะว่าบ่าวกวางเคยทำความผิดอยู่รอบหนึ่ง ตั้งแต่ช่วงประมาณเปิดสะสมหลักกิโลอะ ช่วงประมาณ 2-3 เดือนแรก ผมจำได้ว่าตอนนั้นเนี่ย ผมโดนทำโทษไป 90 วันพี่น้อง 90 มื้อ 90 มื้อ คือหมายความว่า ห้ามทำผิดซ้ำอีกในระยะเวลา 90 วัน คือช่องเราเนี่ยยังไม่สามารถเปิดสร้างรายได้ เป็นช่วงแบบเก็บหลักกิโลพี่น้อง แล้วไม่มีความผิด แล้วมีความผิดระบบก็บอกเรามาว่าภายใน 90 วันอย่าทำผิดซ้ำอีก เนื้อหาแบบเก่านะพี่น้อง บ่าวกวางก็เลยอดทนมาครับผม ก็จนว่าครบฮอด 90 มื้อประมาณนี้ก็บ่มีความผิดลักษณะนั้น แต่ละอันนั้นอาจจะเป็นผลพวงมาจากที่เราเคยทำผิดก่อนหน้านี้ เพราะว่าช่องทางเรายังไม่สามารถเปิดสร้างรายได้ประมาณนั้น คือยังเป็น พูดง่ายยังเป็นพนักงานฝึกงานอยู่ ถ้าเปรียบเทียบ มันก็จะประมาณนี้นะ บ่าวกวางคิดว่านะ ก็เลยว่า อ๋อ มานั่งคิด ระบบเพิ่นสิตรวจสอบโดนหน่อยหนึ่ง ก็ย้อนว่าเรา เพราะว่าเรามีความผิดเดิมอยู่แล้ว นี่บ่าวกวางเลยคิดได้ แต่ถ้าเกิดเพื่อนท่านใดที่ไม่เคยมีความผิดเลยสักอย่าง ในระยะเวลาที่เก็บหลักกิโลอยู่อะพี่น้อง หรือสะสมอะชั่วโมงอะ ผมบอกเลยว่า แป๊บเดียวพี่น้องครับผม ระบบเพิ่นก็ เวลาเฮาติ๊กยื่นสมัครไปมันสิง่ายพี่น้องครับผม ตรวจแค่เรื่องแค่ลิขสิทธิ์ของเพลงแค่เท่านั้นส่วนใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ เอาไว้ส่ำนี้แหละครับ อันนี้คือประสบการณ์บ่าวกวางเล่าสู่ฟัง ตอนนี้บ่าวกวางก็รอ รอให้ระบบตรวจสอบว่ายื่นสมัคร 3,000 ไปแล้ว แต่ว่าระบบยื่น 3,000 ตรวจสอบไปแล้ว ระบบมันบอกว่ารอประมาณ อาจจะใช้ระยะเวลาประมาณเท่าไหร่นะครับ ประมาณร่วมๆ เดือนไหมพี่น้อง <laughs> ก็เลยว่า เออ ร่วมๆ เดือน แต่ว่าลองถามอาจารย์เบิ่งแล้ว ไม่ถึงเดือนหรอก มันเป็นแบบว่าระบบเขาตั้งไว้ซื่อ ส่วนใหญ่ก็อยู่ที่ประมาณ 2-3 วันประมาณนี้พี่น้อง เราก็รู้ผลแล้วว่าเฮาสิสมัครผ่านบ่นะ ถ้าบ่ผ่านเราก็ต้องไปแก้ไขหลังบ้านอีกเทื่อหนึ่งประมาณพี่น้อง ไปไล่เบิ่งเนาะพี่น้อง ไล่เบิ่งคลิปสั้น ไล่เบิ่งคลิปยาว ไปไล่เบิ่งเนื้อหาที่มันว่ามีผิดกฎ ผิดกฎกติกาของทางยูทูบเพิ่นบ่นะครับ ก็ฝากไว้ส่ำนี้เลยพี่น้องครับผม อันนี้คือเป็นประสบการณ์บ่าวกวางมาเล่าสู่พี่สู่น้องฟังสำหรับ เขาเอิ้นว่าไงครับผม อาจจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆ มือใหม่คือยังบ่าวกวางนะครับผม ยังไงก็ขอบพระคุณหลายๆ นะครับผม ทุกการติดตามนะครับ ถ้าเกิดคลิปนี้มีประโยชน์เนี่ยก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ ซับสไครบ์ให้เลยพี่น้อง ขอบคุณครับ